ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สืบเส้นทางตำนานเบอร์ เก้า หงส์แดง ก่อนถึงดาร์วิน นูนเญซนี่คือหมายเลขของตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ตำนานหมายเลขเสื้อของดาวยิงผู้เป็นหัวใจหลักในแนวรุกเบอร์ เก้า ที่กำลังตามหาผู้สืบทอดที่เป็นตัวจริง และดาร์วิน นูนเญซกำลังแบกรับภาระหน้าที่อันสำคัญยิ่งนี้และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับเสื้อเบอร์ เก้า สัญลักษณ์ของกองหน้าลิเวอร์พูลได้ผู้สืบทอดแล้วครับหลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าดาร์วิน นูนเญซหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยจะเปลี่ยนเบอร์เสื้อจาก ยี่สิบเจ็ด มาเป็นเบอร์ เก้า ลงเล่นในฤดูกาลหน้าเบอร์ เก้า นี้รับต่อมาจากโรเบโต ฟิมิโนที่หมดสัญญาออกจากทีมไปเขาอาจจะไม่ใช่กองหน้าที่ยิงกระจุยกระจายในทุกๆซีซั่นแต่เขาเป็นกองหน้าที่เป็นที่รักของแฟนบอลความทุ่มเทความรักที่มีให้กับสโมสรการเล่นเพื่อทีมแบบไม่เคยงอแงให้เล่นตรงไหนให้ทำอะไรขอแค่สั่งมาเฟมิโนพร้อมจะทำให้ทุกอย่างแปดปีที่เขาทำเพื่อทีมทุกอย่างอยู่ให้รักจากไปให้คิดถึงนี่คือคำบรรยายที่ดีที่สุดเมื่อพูดถึงเฟมิโนเขาคือกองหน้าตามเทคนิค Gegenpressing มีหน้าที่วิ่งไล่บอลในแดนฝ่ายตรงข้ามวิ่งแบบไม่มีวันหมดแรงแม้จะมีบทบาทน้อยลงในช่วงหลังแต่เขาก็อยู่เสมอยามที่ทีมต้องการ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คือจำนวนประตูที่เขาฝากไว้ให้กับทีมก่อนที่เฟมิโนจะมาใส่เบอร์ เก้า ตอนปี สองพันสิบหก เขาใส่เบอร์ สิบเอ็ด มาก่อนครับซึ่งฤดูกาลก่อนหน้านั้น สองพันสิบห้า สองพันสิบหก คนที่สวมเสื้อเบอร์ เก้า คือคริสเตียนเบนเตเก้กองหน้าร่างยักษ์สูงใหญ่เหมาะแก่การจะเป็นตัวเป้าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตอนอยู่กับแอสตันวิลล่าเป็นตัวจบสกอร์ที่คมยิงได้หลากหลายและมีความสามารถในการเล่นลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลอยากได้กองหน้าสไตล์นี้จึงซื้อเขามาด้วยค่าฉีกสัญญาถึง สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นาทีนั้นแฟนบอลเชื่อว่าเขาจะสามารถสวมเบอร์ เก้า ของทีมได้อย่างสมศักดิ์ศรีโชว์ฟอร์มได้เหมือนตอนที่อยู่วิลล่าก็นับว่าน่าพอใจมากแล้วแต่คนที่ยังจำได้น่าจะรู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะสิครับเขาอยู่กับทีมฤดูกาลนั้นลงสนาม สี่สิบสอง นัดยิงได้แค่ สิบ ประตูเท่านั้นถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของกองหน้ามากๆแต่สิ่งที่หนักหนายิ่งกว่าฟอร์มที่หดหายคือเขาไม่ใช่กองหน้าแบบที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการเขาต้องนั่งที่มานั่งสำรองเป็นส่วนใหญ่คนที่ได้เล่นมากกว่าคือเฟมิโนและเพียงแค่ซีซั่นเดียวเบนเตเก้ก็ย้ายออกไปอยู่กับคริสตัลพาเลซสิ่งเดียวที่แฟนบอลจำเขาได้มากที่สุดคือลูกจักรยานอากาศที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก่อนเบอร์ เก้า จะมาถึงมือเบนเทเก้มันเป็นของลิกกี้แลมเบิร์ตหัวหอกร่างโย่งที่เบรนแดน โรเจอร์ไปซื้อตัวมาจากเซาท์แฮมป์ตันพร้อมคำถามจากเหล่าแฟนบอลว่าซื้อกองหน้าอายุ สามสิบสอง แล้วมาทำไมแม้ว่าตอนอยู่กับทีมนักบุญเขาจะทำประตูได้พอสมควรแต่อายุมันมากเกินกว่าจะมาเป็นความหวังหรือเปล่าแต่คำตอบก็ถูกไขในเวลาไม่นานครับแลมเบิร์ตมีส่วนสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรสไตล์ของเขาแตกต่างจากกองหน้าทุกคนที่ทีมมีอย่างสิ้นเชิงทั้งแดเนียลสเตอร์ริดจ์ ฟาบิโอบอลินี ดีวอกโอริกี้หรือมาริโอบาโลเตลลี่เป็นกองหน้าสายความเร็วทั้งหมดการมาของแลมเบิร์ตคือเป็นสำรองที่จะลงไปยามเกมรุกตีบตันคิดอะไรไม่ออกก็วางบอมโดยที่พี่เขาเป็นตัวเป้าแต่แม้จะมีเป้าหมายแบบนั้นจำนวนประตูที่ทำมันได้น้อยไปหน่อยแค่สามลูกจากการลงเล่น สามสิบหก นัดทำให้เขาอยู่กับทีมแค่ซีซั่นเดียวและก็ย้ายไป ไล่ขึ้นมาจากคนที่สวมเบอร์ เก้า ก่อนแลมเบิร์ตคือยาโกอัสปาร์ตชั่วโมงที่อัสปาร์ตย้ายมาลิเวอร์พูลมีคู่หูตีนพการอย่าง เอส เอ เอส อยู่แล้วครับการมาถึงของเขาเป็นแค่ตัวสอดแทรกเท่านั้นเพราะคู่ซัวเรสกับสเตอร์ริดแทบจะลงเกือบทุกเกมอยู่แล้วฟอร์มยิงประตูถล่มทลายขณะที่อัสปาร์ตก็ไม่สามารถปรับตัวกับลีกอังกฤษได้ความเป็นจริงผลงานของเขากับเชลตาบิโกทีมเก่านั้นก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายขึ้นมาเล่นลาลิก้าแค่ซีซั่นเดียวลิเวอร์พูลก็ซื้อมาเลยยังดีที่ราคาไม่ได้แพงนักแค่ เจ็ดถึงแปด ล้านปอนด์เท่านั้นเล่นอยู่หนึ่งซีซั่นลง สิบห้า นัดยิง หนึ่ง ประตูก็โดนส่งให้เซบีย่ายืมตัวแล้วขายขาดคืนเซลต้าไปเบอร์ เก้า ตัวทีเด็ดที่มาก่อนอัสปาร์ตคือแอนดี้คาโลกองหน้าที่ค่าตัวแพงที่สุดของทีมในช่วงเวลานั้นราคาถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์เป็นการซื้อตัวแบบที่ลิเวอร์พูลแสดงความอยากได้มากเกินไปจนโดนโกงราคาเพราะช่วงนั้นพวกเขาต้องการกองหน้าคนใหม่มาแทนที่เฟอร์นันโดตอเรสที่ขายให้กับเชลซีไปในเดือนมกราคมซึ่งตอนนั้นคาโลเป็นตัวเลือกที่ดูดีไม่น้อยครับนอกจากจะเป็นคนอังกฤษแล้วเขายังเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีกับนิวคาสเซิลเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองแถมมีรูปร่างสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีแต่พอมาอยู่จริงๆเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแถมมีอาการบาดเจ็บบ่อยแถมระบบของทีมที่เล่นบอลกับพื้นก็ไม่ได้เอื้อให้กับรูปร่างสูงใหญ่และเชื่องช้าของคาโลทำให้สุดท้ายก็ไปได้ไม่สวยและย้ายออกจากทีมไปแบบโคตรขาดทุนเบอร์เก้าที่เคยสวมอยู่กับนักเตะที่เหมาะสมมากๆเป็นที่รักของแฟนบอลและถูกยกย่องให้เป็นว่าที่ตำนานจริงๆนั่นคือเฟอร์นันโดตอเรสการที่ลิเวอร์พูลมีกุนซือเป็นราฟาเอลเบนิเตสเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมสามารถดึงตอเรสมาได้เขาคือกองหน้าระดับพการที่ทั่วโลกจับตามองยิงได้แบบถล่มทลายเป็นกัปตันของแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่ที่อายุยังน้อยแม้แต่ทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยอยากได้ตัวครับดังนั้นเมื่อเขามาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวแค่ยี่สิบล้านปอนด์จึงสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลมากมายนอกจากหน้าตาจะหล่อเหลาแล้วเขายังมีความเร็วแข็งแกร่งไปกับบอลได้ดีจ่ายบอลได้ดีแถมเฉียบคมในการทำประตูเรียกว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนจึงไม่ยากเลยที่เขาจะเป็นที่รักของแฟนบอลหงแดงซีซั่นแรกเขายิงให้ทีมได้ถึงสามสิบสามประตูในทุกรายการเขาถูกมองว่าจะเป็นตำนานของทีมจริงๆแต่กลายเป็นว่าซีซั่นต่อๆมาเขาเริ่มบาดเจ็บแม้ฟอร์มจะไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้แรงเท่าซีซั่นแรกที่ย้ายมาแล้วไม่เจ็บเลยจนสุดท้ายการบาดเจ็บก็ทำให้เขาไม่เหมือนเดิมก่อนจะถูกขายให้เชลซีไปด้วยราคาห้าสิบล้านปอนด์เรียกว่าเป็นราคาสุดคุ้มของลิเวอร์พูลหลายคนบอกนี่เป็นการย้อมแมวขายด้วยซ้ำครับเพราะตอนนั้นตอเรสเจ็บเรื้อรังจนความสามารถตกลงไปแล้วซึ่งก็เป็นความจริงพอย้ายไปเชลซีครึ่งซีซั่นนั้นเขายิงได้แค่ลูกเดียวครับย้อนกลับไปอีกหน่อยครับเบอร์เก้าเคยเป็นของชิบิลซิเซ่ทีมซื้อเขามาด้วยราคาสิบสี่ล้านปอนด์จากโอแซเมื่อปี สองพันสี่ เอาเข้าจริงเขาก็ไม่ใช่กองหน้าที่แย่เลยครับมีความเร็วและแข็งแกร่งจบสกอร์ก็พอใช้ได้แต่สิ่งที่โชคร้ายสุดๆคืออาการบาดเจ็บรุนแรงทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องและไม่ได้พัฒนาไปอย่างที่ควรจะเป็นวันที่สามสิบตุลาคมปี สองพันสี่ ลิเวอร์พูลเจอกับแบล็กเบิร์นซิเซ่เข้าปะทะกับเจมส์แม็กอีฟลีและขาซ้ายของเขาหักตอนแรกเขาน่าจะต้องพักยาวจนจบซีซั่นแต่กลายเป็นว่าเขากลับมาช่วยทีมได้ในช่วงท้ายฤดูกาลจนมีส่วนในการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมกับค่ำคืนปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลซีซั่นถัดมาเขาเล่นให้ทีมห้าสิบเจ็ดนัดยิงไปสิบเก้าประตู และไม่ค่อยมีความสุขนักกับการเล่นระบบของลาฟา หลังจากที่ช่วยทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้ เขาก็ย้ายกลับฝรั่งเศสไปเล่นให้กับมาร์เซย์แทน ก่อนจะเป็นซิเซ่เบอร์เก้าของทีมคือเอลฮัจจิดิยุบลิเวอร์พูลซื้อเขามาจากลองด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เป็นทีมมามืดความฝรั่งเศสแชมป์เก่าตั้งแต่นัดเปิดสนามทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยากได้ตัวเขารวมถึงซาลิฟดิเยาเพื่อนร่วมทีมชาติด้วยอีกคน ปีนั้นนักเตะเซเนกัลขายดีมากๆครับเขามีความเร็วมีเทคนิคแต่กลายเป็นว่าผลงานไม่ได้เรื่องเลย ซีซั่นแรกลงเล่น สี่สิบหก นัด ยิงไป หก ประตู ก็ว่าห่วยแล้วนะครับ ซีซั่นถัดมา สามสิบสาม นัด ศูนย์ ประตู ขายทิ้งสิครับ รออะไร ไล่ขึ้นมาก่อนในยุคเบอร์เก้าของลิเวอร์พูลคือนิโคล่า อเนลกาเป็นอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลที่โด่งดังขึ้นมาตั้งแต่อายุยังน้อย และรีบเดินแบบผู้ใหญ่เกินตัว รีบย้ายไปเรอัลมาดริดและก็ดับวูบก่อนจะต้องกลับมาอยู่กับปารีสในซีซั่น สองพันหนึ่ง สองพันสอง ลิเวอร์พูลก็ยืมตัวเขามาเพื่อเพิ่มขุมกำลังให้กับแดนน่าที่มีแค่คู่หูโอเว่นกับเฮสกีโดยมียาลี่ลิตมาเน่นเป็นอีกหนึ่ง super sub อาเนลกาอายุยังไม่มาก แต่ก็ไม่ได้ทำผลงานได้ดีเหมือนตอนที่อยู่กับอาร์เซนอลอีกแล้ว ลงเล่น ยี่สิบสอง นัดทำได้แค่ ห้า ประตูเท่านั้น จะซื้อขาดก็แพงเกินไปทำให้เชลาอูริเย่ไปซื้อดียุบแทนดีกว่าครับ และกองหน้าเบอร์เก้าที่แฟนบอลยุค เก้าสิบ ของลิเวอร์พูลจดจำเขามากที่สุดร็อบบี้ฟาวเลอร์เขาคือเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสโมสรที่เกิดเมืองลิเวอร์พูลแฟนบอลรักเขามองว่านี่คืออนาคตของทีมแน่นอน ได้รับฉายาว่าเป็น God เป็นหนึ่งในนักเตะยุค Spice Boys เป็นหนึ่งในนักเตะชุดทริปเปิลแชมป์ฟุตบอลถ้วยเมื่อปี สองพันหนึ่ง เป็นกองหน้าอังกฤษสไตล์ที่หาไม่ค่อยได้ เพราะเป็นสายเทคนิคมีความคล่องตัวสูงและจบสกอร์ดี เขาอยู่กับทีมถึง แปด ซีซั่นกว่าๆลงเล่น สามร้อยสามสิบ นัด ยิงได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประตู จากนั้นก็ออกจากทีมไปเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ หลังจากพเนจรไปหลายที่ เขาก็กลับมาช่วยทีมอีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก แต่เขาก็มาด้วยความโรยลาแล้ว พอช่วยทีมได้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่กำลังหลักอะไร รอบสองที่เล่น สอง ซีซั่น สามสิบเก้า นัด เขายิงได้ สิบสอง ประตู ปิดท้ายที่ตำนานของทีมเบอร์ เก้า ตัวตึง เอียนรัตนักเตะที่ยิงพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกจนเบื่อ ความยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลในยุค แปดสิบ มีรัตเป็นส่วนประกอบสำคัญ แชมป์ยุโรปหนึ่งสมัย แชมป์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สาม สมัย ลีกคัพอีก ห้า สมัย นี่คือความสำเร็จที่เขาทำให้ทีมได้ครับ เขาเล่นกับทีมในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ก่อนจะย้ายไปยูเวนตุสหนึ่งซีซั่น ก็กลับมาลิเวอร์พูลอีกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก เขาเป็นตำนานของทีมอย่างแท้จริง ลงสนามมากที่สุดเป็นอันดับที่ หก ตลอดกาล หกร้อยหกสิบ นัด และเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมที่ สามร้อยสี่สิบหก ประตู ไม่มีใครใกล้เคียงกับสถิติที่เขาทำไว้ได้เลย ไม่มีใครเหมาะสมกับคำว่ายอดดาวยิงแห่งแอนฟิลด์ไปมากกว่าเขาอีกแล้วครับ เขาคือคนที่ทำให้เบอร์ เก้า เป็นหมายเลขศักดิ์สิทธิ์ของทีม นูนเยสกล้าที่จะรับเบอร์ เก้า มาใส่ เขาต้องแบกความคาดหวังของทีมอีกครั้ง หลังจากย้ายมาซีซั่นแรก ค่าตัวรวมโบนัสก็แตะ หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่กลับยังไม่จี๊ดจ๊าสมราคา สิบห้า ประตูจาก สี่สิบสอง นัด ยังไม่ใช่ตัวเลขที่ดีนัก แต่ทุกคนก็เชื่อว่าเขายังสามารถพัฒนาให้คมกว่านี้ได้อีก การที่เขารับเบอร์ เก้า มา หมายความว่าเขาพร้อมแล้วกับความกดดันที่จะตามมาด้วย ด้วยทัศนคติ ความมุ่งมั่นอันยอดเยี่ยมแบบนี้ หวังว่าเขาจะตัดสินใจไม่ผิด และกลายเป็นเบอร์ เก้า ผู้เป็นตำนานของลิเวอร์พูลไปอีกคนให้ได้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ